เรื่องนี้พี่คนที่เล่าให้ฟังก็บอกว่า ได้ฟังเรื่องนี้มาจากแม่อีกทีหนึ่งซึ่งเคยเล่าให้แกฟังมานานแล้ว แม่นั้นก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยที่ท่านนั้นยังเป็นเด็ก และผู้ที่เล่าก็เชื่อเหลือเกินว่ามันเป็นเรื่องจริง เพราะว่าแม่นั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องงมงายในเรื่องที่อยู่นอกเหนือจากการพิสูจน์และที่สำคัญ แม่นั้นเป็นคนที่ไม่ชอบโกหกใคร แม่ของผู้ที่เล่านั้นก็เป็นคนบ้านนอกอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี แม่เกิดที่นั่นและก็เติบโตอยู่ที่นั่น ซึ่งเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังนั้น จึงเกิดขึ้นที่นั่นในหมู่บ้านที่แม่นั้นเคยอยู่เมื่อสมัยประมาณสัก40 ปีก่อน ที่จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งต้องบอกว่าที่นั่นนั้นเป็นจังหวัดที่ไม่มีความเจริญให้เห็นเลยแม้แต่น้อยในสมัยนั้น หมู่บ้านที่แม่อยู่ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่แสนจะทุรกันดาร แม่บอกว่าคนในสมัยนั้นมักจะทำมาหากินไม่ได้มาทำอาชีพค้าขายเหมือนกับคนในยุคปัจจุบัน แต่ว่าบ้านหลายๆหลังนั้นมันก็คล้ายกันหมด คือมักจะปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้กินเอง และพืชอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านมักจะปลูกกันโดยทั่วไปนั่นก็คือต้นกล้วยและก็ต้นมะละกอ บ้านของทิศสุซึ่งก็ปลูกอยู่ท้ายหมู่บ้าน เป็นกระต๊อบหลังเล็กๆซึ่งปลูกด้วยไม้ไผ่ และมุงหลังคาด้วยจาก ปลูกท่ามกลางดงกล้วยตานี และบ้านหลังดังกล่าวนั้นก็มีเพียงทิศสุขอยู่เพียงลำพังคนเดียวเท่านั้นเพราะว่าแกนั้นได้แยกตัวเองออกมาจากครอบครัวหลายปีแล้ว ทิศสุขนั้นเป็นคนโสดไม่มีเมียและก็ไม่เคยแต่งงานมาก่อน แกใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นอย่างสันโดษไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใคร และด้วยเหตุผลนี้ทิศสุขจึงเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยมีใครสนใจนักจนกระทั่งเรื่องแปลกประหลาดนั้นก็ได้เกิดขึ้น ให้ใครต่อใครนั้นได้เห็นจนเป็นที่ล่ำลือกันในหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือจู่ๆทิศสุขก็มีผู้หญิงมาอยู่ด้วย แล้วก็มาอยู่กันที่กระท่อมหลังเล็กๆของแก คนที่เห็นเมียของทิศสุขคนแรกนั่นก็คือตามัน ซึ่งก็เป็นตาของผู้ที่เล่า โดยมีศักดิ์เป็นน้องของตาแท้ๆและเป็นอาของแม่ผู้ที่เล่าประสบการณ์โดยตรง วันหนึ่งตามันแกก็ออกไปหากบที่ทุ่งนาจนกระทั่งตกดึกของคืนวันหนึ่ง และมันก็มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ตาแกก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่หลบฝนที่ไหน จึงได้วิ่งไปยังกระท่อมของทิดสุขที่อยู่ใกล้ที่สุด หวังว่าจะอาศัยชายคาเป็นที่หลบฝนที่ฝนนั้นกำลังเทลงมาอย่างหนัก ในขณะนั้นตามั่นก็วิ่งไปถึงกระท่อมของทิดสุข แกก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามเป็นอย่างมาก กำลังจะเดินเข้าไปในกระท่อมของทิดสุข พอตาเห็นดังนั้นตาแกก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปอาศัยในบ้านของทิดสุข ได้แต่อาศัยหลบอยู่ใต้ชายคาข้างๆกระท่อมนั่นเอง จึงทำให้ได้รู้ว่าทิดสุขและก็หญิงสาวสวยคนนั้นมีพฤติกรรมที่เหมือนกับคนที่เป็นผัวเมียกันมานาน ทั้งคู่นั้นอยู่กินเหมือนกับผัวเมียภรรยาที่ร่วมชีวิตกันมานานแล้ว นอนอยู่ในมุ้งเดียวกันแล้วก็มีความสัมพันธ์กันฉันสามีภรรยาโดยทั่วไป แต่สิ่งที่ตามันสงสัยมากที่สุดก็คือทำไมแกไม่เคยเห็นหญิงสาวคนนี้มาก่อนเลย และหลังจากนั้นผ่านพ้นคืนนั้นไป เมื่อตาได้ไปเจอเข้ากับทิดสุอีกครั้งแกจึงได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงคนนั้น คนที่แกนั้นเห็นว่าเข้าไปหลับนอนอยู่กับทิดสุว่าเป็นใครมาจากไหน และทำไมทิดสุ ถึงต้องปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ แต่ว่าตามันแกก็ไม่ได้รับคำตอบจากทิดสุเลยแม้คำเดียว ทิดสุนั้นก็ยังสั่งห้ามไม่ให้ตามันนั้นไปเล่าเรื่องที่เห็นให้กับใครนั้นฟังโดยเด็ดขาด ถ้าไม่เชื่อก็จะต้องโดนดี ต่อมาหลังจากนั้นประมาณไม่กี่วันตามันแกก็อดที่จะเก็บเรื่องราวนี้ที่ตัวเองนั้นได้ไปเห็นมากับตาเป็นความลับไว้ต่อไม่ไหวแล้ว วันหนึ่งขณะที่แกกำลังนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนๆ แกก็เผลอหลุดปาก เรื่องที่แกนั้นไปเห็นมาให้กับบรรดาเพื่อนๆของแกในวงเล่าได้ฟังกัน ข่าวลือเรื่องของทิดสุแอบไปมีเมีย โดยที่ไม่ยอมให้ชาวบ้านนั้นรับรู้จึงได้กระฉ่อนไปทั้งหมู่บ้าน ใครๆเจอเข้ากับทิดสุก็มักจะถามไถ่เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เป็นประจำจนทิดสุนั้นเกิดความโกรธและก็แสดงอาการที่ไม่พอใจให้เห็นอย่างรุนแรง จากนั้นไม่นานนักตามันแกก็ได้ล้มป่วยโดยที่มีอาการคุ้มดีคุ้มร้าย แสดงอาการหวาดกลัวออกมาเหมือนกำลังมีใครบางคนหรือว่าอะไรบางอย่าง ที่คอยคุกคามแกอย่างหนัก เมื่อสอบถามก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆ ได้แต่ร้องโอดโอยคล้ายกับกำลังถูกทรมานอย่างหนัก ต่อมาอีก3 เดือนหลังจากที่ตามันแกล้มป่วยกลายมาเป็นคนเสียสติโดยที่ไม่มีสาเหตุเลย พาไปรักษาตามโรงพยาบาลไหนมันก็ไม่หาย ก็ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งได้เห็นหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง หญิงสาวสวยที่แอบไปอยู่กินฉันสามีกับทิดสุคนนั้น ที่อยู่กันที่กระท่อมหลังเล็กๆซึ่งก็อยู่กลางดงกล้วยตานี ซึ่งก็เจอเข้าในคืนหนึ่งโดยบังเอิญ คราวนี้คนที่เห็นได้มาเล่าเรื่องราวระหว่างหญิงสาวกับทิดสุซึ่งก็มีพฤติกรรมต่อกันเหมือนกับคนที่เป็นผัวเมียกันมานาน มาเล่าให้ใครต่อใครในหมู่บ้านนั้นฟัง ว่าเขานั้นได้เห็นหญิงสาวคนนั้นเดินออกมาจากต้นกล้วยตานีต้นหนึ่ง แล้วก็ได้เดินเข้าไปในกระท่อมของทิดสุ ซึ่งเหตุนี้เอง ทำให้คนในหมู่บ้านนั้นเชื่อกันว่าทิดสุมีเมียเป็นผี แล้วเรื่องมันก็ลือกระฉ่อนไปทั่วหมู่บ้านแล้วก็ละแวกใกล้เคียง หลังจากที่ชาวบ้านคนที่ไปเห็นหญิงสาวนั้นเดินออกมาจากต้นกล้วยตานี ได้นำเรื่องผีสาวตานี มาโฆษณาให้กับชาวบ้านล่ำลือกันได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้น แกก็ล้มป่วยแล้วก็ตายไปอย่างไม่มีสาเหตุ โดยสภาพศพนั้นไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตนอกจากดวงตาที่เหลือกลาน เหมือนกับได้พบสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก่อนที่จะสิ้นใจตายไป ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างล่ำลือกันว่า การตายของชายคนนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าฤทธิเดชของผีตานีที่ออกมาอาละวาดเอาชีวิต ในโทษฐานที่นำเรื่องอันที่เป็นความลับ มาเปิดเผยในที่แจ้ง ทุกคนคิดอย่างนั้นเรื่อยมาจนไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไปกล้ำกลาย กล้าที่จะเข้าไปใกล้ๆกระท่อมของทิดสุ ซึ่งปลูกอยู่ในดงกล้วย ทุกคนก็ต่างเชื่อกันว่าเป็นความเฮี้ยนของผีตานี ที่อาฆาตแค้นผู้คนที่ทำตัวเป็นมาร ขัดขวางความสุขของตนเอง แต่แล้ววันหนึ่งความจริงบางอย่างมันก็ปรากฏขึ้น หลังจากที่ข่าวเรื่องทิดสุอยู่กินกับผีตานี มันดังกระฉ่อนไปประมาณสัก6 เดือน ทิดสุก็ล้มป่วยแล้วก็ตายตามไปอีกคนหนึ่งตายอยู่ภายในกระท่อมในดงกล้วยผีตานี เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวจึงได้ช่วยกันนำศพของทิดสุนั้นออกมาจากกระท่อมของแก และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ชาวบ้านทุกคนได้เห็นว่า ภายในกระท่อมดงกล้วยตานีหลังนี้ของทิดสุ มันเต็มไปด้วยเครื่องรางของขลังจำนวนมาก ทุกคนพึงจะตระหนักรู้กันในคราวนี้ว่าแท้จริงแล้วทิดสุนั้นเป็นคนที่ร่ำเรียนวิชาเกี่ยวกับคาถาอาคมมนต์ดำ ซึ่งคาดว่าน่าจะไปเรียนมาจากฝั่งของเขมร แกนั้นไม่ใช่ชาวบ้านคนธรรมดาธรรมดาอย่างที่ทุกคนนั้นคาดคิด การตายของชายที่เห็นเหตุการณ์ ตอนนางตานีออกมาจากต้นกล้วยรวมถึงอาการคุ้มดีคุ้มร้ายของตามั่นนั้น มันไม่ได้เป็นเพราะว่าถูกผีนางตานีนั้นเล่นงานแต่อย่างใด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นเพราะว่ามนต์ดำหรือว่าคุณไสยของทิดสุข ซึ่งเป็นผู้กระทำขึ้นมาเองทั้งหมด ผีนางตานีที่ต้องออกมาปรนนิบัติกินอยู่กับทิดสุข ก็เพราะอำนาจไสยเวทของทิดสุขที่บังคับให้เป็นไปไม่ใช่ความพิศวาสที่ผีนั้นมีต่อคนแต่อย่างใดอย่างที่ทุกคนนั้นเข้าใจ และการตายของทิดสุขนั้นก็ไม่ใช่การป่วยตาย ตามธรรมดาธรรมดาแต่อาจจะเป็นเพราะอำนาจมนต์ดำที่เกินการควบคุมของแกเล่นงานแกกลับ ดังที่ว่าหมองูนั้นตายเพราะงูนั่นเอง